Hello students สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนการออกเสียงตัว C และตัว G กันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนให้นักเรียนกระจ่างแจ้งกันเลยทีเดียวว่าตัว C กับตัว G ออกเสียงยังไง
ตัว C ก็เท่ากับซอโซ่คอควายและกอไก่ไงครับคุณครู ตัว G ก็เท่ากับจอจานและกอไก่ไง
เอ๊ะแล้วมันใช้ต่างกันยังไงคะ C ตัวไหนออกเสียงเป็นคอควาย C ตัวไหนออกเสียงเป็นซอโซ่ แล้ว C ตัวไหนออกเสียงเป็นกอไก่ G ตัวไหนออกเสียงเป็นกอไก่นะ แล้ว G ตัวไหนออกเสียงเป็นจอจาน มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวแรกนะคะ เรามาดูตัว C กันก่อนค่ะ ตัว C ออกเสียงเป็นซอ คอ และกอนะคะ หลักการจำนะคะ C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่นะคะจำไว้นะคะ ท่องตามคุณครูค่ะ C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่ยังไง มาดูซิ อย่างเช่น C ตัวนี้ตามด้วย I ใช่ไหมคะ C เท่ากับ C คุณครูบอกแล้วว่า C ถ้าตามด้วย I ก็เท่ากับซอโซ่งั้นตัวนี้ก็เท่ากับซอโซ่นะคะ C ตามด้วย I เท่ากับซอโซ่ I ก็ต้องเป็นสระอะไรเนาะ I เป็นสระอะไรเนาะไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเป็นสระอะไรคะ สระอีค่ะ T T ก็คือทอ E T ทอทหารนะคะ Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E ถูกต้องค่ะ มันเป็นคำยาวต้องเป็นสระ E อ่านว่า city city หรือที่เราชอบเรียกกันว่า city city นั่นเองนะคะ city city นะคะแปลว่าเมืองค่ะ ต่อไป C ตัวนี้ตามด้วย E ก็เป็นซอโซ่ E เป็นสระอะไรคะ สระ A N นอหนู T ทอทหาร I สระ E M มอม้า E สระ A T ทอทหาร R E ตัวนี้เป็นสระโอนะคะ สระโอนะคะ centimeter centimeter นะคะ แปลว่าเซนติเมตรค่ะ ต่อไป R เท่ากับรอเรือ R ตัวนี้ไม่มีเพื่อน คำนี้มันเป็นของอันนี้เนาะ R ตัวนี้ไม่มีเพื่อนค่ะ เป็นตัวของมันเองก็คือสระ E C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่ปกตินะคะ คุณครูบอกว่า y เป็นสระคำสั้นเป็น i คำยาวเป็น e โอ้คำนี้โคตรยาวเลยเป็น e แน่นอน มันมีคำยกเว้นอยู่นะคะ บางคำนักเรียนต้องจำเอง คำนี้เป็นสระ i นะคะresign C ตัวนี้ล่ะมี C ตัวหนึ่ง C ตัวนี้ล่ะคะ C ตัวนี้ไม่ได้ตามด้วย e ไม่ได้ตามด้วย i ไม่ได้ตามด้วย y เป็นคอควายนะคะ ต่อไป le เป็นสระเอินค่ะสระเอิน recycle recycle ก็คือ recycle นั่นเองนะคะ ต่อไป f f for fun A เป็นสระอะไรเอ่ย มีเพื่อนตัว e ด้วย ตัวมันเองค่ะ สระ A C C ตัวนี้เป็นซอโซ่หรือคอควายนะ คุณครูบอกว่า C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่ อ่านว่า face ที่แปลว่าใบหน้าค่ะ อ่านทวนค่ะ city เมือง centimeter เซนติเมตร recycle recycle face ใบหน้า ต่อไปค่ะ ch ค่ะ ch ch เท่ากับชอช้าง เช่น chair a i r นี่เป็นสระแอ ch เป็นชอช้างก็ชอแอ chair ต่อไป ch ตัวนี้ก็ชอช้างเหมือนกัน e a มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อนเป็นตัวของมันเองก็คือสระ e p เท่ากับพอพาน อ่านว่า cheap cheap ที่แปลว่าถูกนะคะ ch ตัวนี้ก็เท่ากับชอช้างเหมือนกัน i สระ e ck เป็นคอควาย อ่านว่า chick chick ที่แปลว่าลูกไก่ chair เก้าอี้ cheap ถูก chick ลูกไก่นะคะ next c เมื่อกี้จำไปแล้ว c ตามด้วย e ตามด้วย i ตามด้วย y เท่ากับซอโซ่ ch เท่ากับชอช้าง ถ้า c ไม่ได้ตามด้วยพวกนี้ค่ะ ไม่ได้ตามด้วย e ไม่ได้ตามด้วย i ไม่ได้ตามด้วย y ไม่ได้ตามด้วย h จะเท่ากับคอควายหมดเลยนะคะ อย่างเช่น can c เมื่อกี้คุณครูบอกว่าไม่ได้ตามด้วย e ไม่ได้ตามด้วย i ไม่ได้ตามด้วย y ไม่ได้ตามด้วย h เท่ากับคอควายนะคะ a สระแอ n นอหนู อ่านว่า can ที่แปลว่ากระป๋อง หรือแปลว่าสามารถนะคะ ตัวนี้ก็เท่ากับคอควายเหมือนกัน or เป็นสระอ n คือนอหนู อ่านว่า corn ตัวนี้เท่ากับคอควาย a เป็นสระไม่มีเพื่อน ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแน่นอน เป็นสระแอ m เป็นมอม้า p พอพาน camp camp ที่แปลว่าค่ายนะคะ camp camp นั่นเอง ต่อไป C ตัวนี้เท่ากับคอควาย U E มี E เป็นเพื่อน ออกเสียง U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  cute ที่แปลว่าน่ารักนะคะอ่านค่ะ can สามารถกระป๋อง corn ข้าวโพด camp ค่าย cute น่ารัก ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ C เท่ากับกอไก่นะคะ จะเป็นกอไก่ได้อย่างไร จะเป็นกอไก่ได้ก็ต่อเมื่อ C อยู่หลัง S C อยู่หลัง S ก็คือ SC นั่นเองค่ะ เจอ SC เมื่อไหร่ C ตัวนี้เป็นกอไก่ทันที เช่น อันนี้ค่ะ S ตัวนี้สอเสือนะคะ ตัวนี้กลายเป็นกอไก่ไปแล้ว โดนเสือครอบงำกอไก่ไปแล้วนะคะ ไม่เป็นควายแล้ว A เป็นสระแอ N นอหนู อ่านว่า scan scan ก็คือการพิจารณา scan นะคะ ต่อไป S ตัวนี้เท่ากับสอเสือ C ตัวนี้โดนเสือครอบงำไปแล้วก็เป็นกอไก่นะคะ A ตัวนี้ปกติคุณครูเคยบอกว่าถ้ามีเพื่อนมันจะเป็นสระ A ใช่ไหมคะ เป็นตัวของมันเอง ตัวนี้ยกเว้นไว้เนาะ เป็นสระแอรอเรือจุด รอเรือจุด scare แปลว่าไม่ใช่สแกรนะคะ scare เบาๆ scare scare แปลว่ากลัว ต่อไป S ตัวนี้สอเสือ C ตกปกติเป็นควาย ตัวนี้โดนเสือครอบงำเป็นไก่นะคะ AR สระอา อ่านว่า scar scar แปลว่าแผลเป็นค่ะ อ่านศัพท์ค่ะ scan พิจารณา scare กลัว scar แผลเป็น ทีนี้นะคะ งานที่คุณครูมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์เหล่านี้นะคะ แล้วก็อัดวิดีโอสอบอ่านให้คุณครูฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนทีละหนึ่งคำนะคะ cat แมว cat แมว face ใบหน้า face ใบหน้า camp ค่าย camp ค่าย city เมือง city เมือง car รถยนต์ car รถยนต์ sale sale sell sell chair เก้าอี้ chair เก้าอี้ change เปลี่ยน change เปลี่ยน cave ถ้ำ cave ถ้ำ scare กลัว scare กลัว class ชั้นเรียน class ชั้นเรียน copy คัดลอก copy คัดลอก cut ตัด cut ตัด recycle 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 คำนี้นักเรียนค่ะนักเรียนดูนะคะคำนี้นักเรียนห้ามอ่านผิดเด็ดขาดเลยนะคะอันนี้ R มันเป็นชื่อคนนะคะ R U ก็ ru นะคะ C C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่ Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E เป็น E อันนี้อ่านว่า Rucy นะคะ เป็นคนชื่อ Rucy ถ้านักเรียนเปลี่ยนเป็นคอควาย ความหมายจะเปลี่ยนทันทีเป็นรูไม่ได้นะคะ อ่านว่า Rucy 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 Cinema โรงภาพยนตร์ Cinema โรงภาพยนตร์ Symbol ฉาบ Symbol ฉาบ Color สี Color สี Circle วงกลม Circle วงกลม Motorcycle รถมอเตอร์ไซค์ Motorcycle รถมอเตอร์ไซค์ ต่อไปเรามาดูเสียงตัว G กันค่ะ G ออกเสียงอย่างไร G ออกเสียงจอจานและกอไก่ค่ะ ใช้กฎเดียวกันกับตัว C เลยนะคะ G ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับจอจาน อย่างเช่น G ตัวนี้เป็นจอจานแล้วเนาะ E สระ N อ่ะ E สระ A N นอหนู T ทอทหาร L E สระเอินอันนี้อ่านว่า M A N อ่านว่า man gentleman gentleman ก็คือสุภาพบุรุษนะคะ ต่อไป G ตัวนี้จอจาน I สระอีสระ E E G R สระอีนักเรียนงง G นะคะ R รอเรือ A ตัวนี้เป็นสระอาเนาะ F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  for fun giraffe giraffe นะคะ ก็คือยีราฟนั่นเอง G ตัวนี้จอจาน E สระ A N นอหนู D ดอเด็ก E R สระเอ gender gender ก็คือเพศนะคะ ต่อไป G ตัวนี้จอจาน E R สระเอ มีรอเรือด้วย M มอม้า A N A ตสระอะ N นอหนู เยอรมัน เยอรมันก็คือเยอรมันนั่นเองนะคะ ต่อไป G ตัวนี้จอจานเหมือนกัน Y ตัวนี้ณที่นี้มันทำหน้าที่เป็นสระอีนะคะ สระอีสระอีสระอีดีกว่า M มอม้า อ่านว่า gym gym ที่แปลว่ายิมอะค่ะ ยิมโรงยิมอะค่ะ ต่อไป G ตัวนี้เป็นจอจานเหมือนกัน I ตัวนี้ไม่มีเพื่อน ตัวนี้เป็นของอันนี้เนาะ นี่เป็นของอันนี้นะคะ คนละคำกัน อ่ะ ไม่มีเพื่อนเป็นตัวของมันเอง สระ I A A เป็นสระแอ ไม่มีตัวข้างหน้าเป็นเพื่อนเลย ใส่ออ่างให้มันด้วยค่ะ อแอแอ N นอหนู T ทอทหาร อ่านว่า giant giant ที่แปลว่า ยักษ์ค่ะ ต่อไป G ตามด้วย H ค่ะ G ตามด้วย H ซึ่งต้องอยู่ข้างหน้านะคะ G ตามด้วย H ที่อยู่ข้างหน้าเท่ากับกอไก่ค่ะ เช่น G H O S T G กอไก่ใช่ไหม O สระ O S T สอเสือกับทอทหาร ghost ghost ที่แปลว่า ผีค่ะ ต่อไป S สอเสือ P ปอปลา A สระอา G H กอไก่ E สระ A T ทอทหาร T ทอทหาร I สระอิ เอ๊ะทำไมถึงไม่เป็นสระไอ มันมีบางคำนะคะ มันก็ไม่ทุกกรณีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสระไอนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนนะคะ อ่านว่า spaghetti spaghetti ก็คือสปาเกตตี้นะคะ ต่อไป gh ที่อยู่ข้างหลังไม่เท่ากับกอไก่นะคะ gh ที่อยู่ข้างหลังเท่ากับ for fun อุ้ยภาษาอังกฤษทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ ไม่ยุ่งยากค่ะ ขอให้นักเรียนเข้าใจฝึกฝนบ่อยๆนะคะมาดูซิ L ลอลิง A U สระอา G H อยู่ข้างหลังเป็น for fun อ่านว่า laugh ที่แปลว่า ฮ่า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 หัวเราะค่ะ ต่อไป E E ตัวโดดๆเดียวๆเลยอยู่ข้างหน้าใส่ O E E เลยค่ะ ต่อไป N นอหนู U O U เป็นสระอ G H for fun อยู่ข้างหลังนะคะ อ่านว่า enough enough ที่แปลว่าเพียงพอนะคะ ต่อไป C เท่ากับ C ตามด้วย E ตามด้วย I ตามด้วย Y เท่ากับซอโซ่ แต่ไม่ได้ตามด้วย E ไม่ได้ตามด้วย I ไม่ได้ตามด้วย Y เท่ากับคอควาย O U เป็นสระอ G H อยู่ข้างหลังเป็น for fun อ่านว่า cough ที่แปลว่าไอนะคะ <coughs> นะคะ ต่อไป GH บางตัวก็จะไม่ออกเสียงนะคะ เช่น E ตัวนี้ EI EI เป็นสระ A A ก็สระอยู่ข้างหน้าใส่ O A เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ออกเสียง T ททหารอ่านว่า eight ที่แปลว่าเลข 8 นะคะ H ตัวนี้ H ฮอนกฮูก I สระ I G H ตัวนี้ไม่ออกเสียงอ่านว่า high ที่แปลว่าสูงค่ะ ต่อไป F เท่ากับ for fun I เป็นสระ I G H เท่ากับไม่มีเสียงค่ะ T ททหารอ่านว่า fight fight ที่แปลว่าสู้นะคะ ต่อสู้ค่ะ ต่อไป G ตามด้วยตัวอื่นๆ เท่ากับกอไก่ เช่น G A M E G เท่ากับกอไก่ละ ตามด้วยตัวอื่นละ G A A มี E ด้วย A มี E ด้วย เป็นตัวของมันเองก็คือตัวสระ A M มอม้า E ใช้ไปแล้วไม่ใช้แล้วค่ะ อ่านว่าเกม ก็คือเกมนะคะ G กอไก่ O สระอ T ททหารอ่านว่า got got เป็นช่องที่ 2 ของคำว่า get ได้รับนะคะ ต่อไป G กอไก่ L ลอลิง A ส่วนนี้เป็นสระอา S สอเสือ สองตัว glass glass ที่แปลว่าแก้วค่ะ ต่อไป G ตัวนี้กอไก่ O O สระอู สระอู D ดอเด็กค่ะ อ่านว่า good good ที่แปลว่าดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีบางตัวที่ตามด้วย e ตามด้วย i ตามด้วย y แต่ออกเสียงเป็นกอไก่ ไม่ออกเสียงเป็นจอจาน มาดูกันเลยค่ะ เช่น G ตัวนี้ออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ ไม่ได้ออกเสียงเป็นจอจาน E เป็นสระ A T เป็นทอทหารค่ะ อ่านว่า get ที่แปลว่าได้รับนะคะ ต่อไป G ตัวนี้กอไก่ I R สระเอ L ลอลิง อ่านว่า girl ที่แปลว่าเด็กผู้หญิง G ตัวนี้เป็นกอไก่ I สระอี F for fun T ทอทหาร gift gift ที่แปลว่าของขวัญ ตัวนี้ G ตัวนี้เป็นกอไก่ I สระอี นักเรียนคะคุณนักเรียนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่เป็นสระไออ่ะเนี่ยมันมีแต่อันเนี้ย v กับ e มันอยู่คู่กันมันมาคู่กันแล้วอย่าไปใช้ของมันเลยมันมาคู่กันเป็นสระอีนะคะ ve เป็น for fun เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนภายหลังจากนี้เนาะ เป็น for fun นะเป็น for fun อ่านว่า give เหมือนกันอ่านออกเสียงคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน ถ้านักเรียนออกเสียงผิดความหมายเปลี่ยนนะคะ ถ้านักเรียนออกเสียงว่า give ก็จะเป็น give ที่แปลว่าให้ แต่ถ้านักเรียนออกเสียงว่า gift มี t ข้างหลังก็จะแปลว่าของขวัญนะคะ ถ้านักเรียนจะให้ของขวัญก็ give gift give gift นะคะทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียน test reading vocabulary นะคะ ให้นักเรียนทดสอบการอ่านคำศัพท์ โดยที่อ่านตามคุณครูก่อนเลยค่ะ go ไป go ไป giraffe ยีราฟ giraffe ยีราฟ get ได้รับ get ได้รับ gift ของขวัญ gift ของขวัญ gym ยิม gym ยิม magic เวทมนต์ magic เวทมนต์ gel เจล gel เจล glue กาว glue กาว good ดี good ดี large ใหญ่ large ใหญ่ อันนี้ G ตามด้วย E อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นจอจาน large large ใหญ่ ต่อไป giant ยักษ์ giant ยักษ์ German เยอรมัน German เยอรมัน laugh หัวเราะ laugh หัวเราะ gentleman สุภาพบุรุษ gentleman สุภาพบุรุษ ghost ผี ghost ผี eight แปด eight แปด give ให้ give ให้ spaghetti สปาเกตตี spaghetti สปาเกตตี gender เพศ gender เพศ game เกม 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 โอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนอัดวิดีโอนะคะ โดยเป็นตัวอักษรละ 1 คลิป ตัว C 1 คลิป ตัว G อีก 1 คลิปนะคะ คลิปละ 10 คะแนนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำศัพท์บางคำอาจจะไม่ได้ตรงตามกฎเกณฑ์ที่คุณครูบอกนะคะ นักเรียนจะเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่การจดจำและการฝึกฝนด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝนแล้วก็ฝึกอ่านให้คุณครูฟังเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye.